สองดอกมันก็พร้อมดอก
ป้อนตัวงามเนาะพุ่นน่ะ
เนี่ย เขียวค่ะ
ไม่ได้
น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน
น่าจะรอกันก่อนเนาะ
เนี่ยเขามาด้วย
รอกันนี่เนาเลย
อุ้ยเท่ากำปั้นเลยเนี่ย อ้อมพ้นหน่อยอยู่แม่ คุณนะ
แน่น
โอ้ยสุดยอดเลยเนาะ
ครับ เอา
เสียงข้าเจ้า ความงาม
มา พอแล้วเด้อ
เมื่อย
เห็นว่า
ดอย
โดนเติบบ่ได้ขึ้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ป้า โอ้ย ฟองหาบขึ้นมาทางกันขึ้นทางหลังเด้อค่ะพี่น้อง มาพออยู่นี่เลยน้อยสงเนาะ
ครับ
ว่าท่านได้ฮอดอันนี้อยู่ ไม่งามเถอะสวย โอ้ยออกไปยามไหนเนาะ
พุ่นดิเบิ่งดู ก็สิออกโดนเติบอยู่ แต่ก็ยังได้อยู่เด้อครับพุ่นน่ะเอา
โอ้ยเมื่อยแม่ โซหาบ เอาแหกมานของเขาหน่อยสงเนาะ
ครับ
นี่ อันนี้ไว้เพชรเสื้อจ้ะ สนใจเสื้อสั่งมาเลยค่ะ
โดดดดดดงมานี่ครับ เพิ่นมาดอยมือแรกของเพิ่นเด้ พ่อยังเฮ็ดหยังเนาะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่สวง
วันที่2ครับผม
บ่ล่ะ วันที่3มื้อนี่
แม่นบ่โอ้ยหลงเลยนะพี่น้อง
มาใกล้ๆเน่าถิ่มหมดเลย
ป้า
อ้อมโพดแล้วก็เลี้ยวไปไกลก็เห็นอีกโอ้ยสวงมาบ่ทัน
เสียดายเสียดาย
น่าจะมาตั้งแต่เมื่อวาน
น่าจะรอกันก่อนเนาะ
เนี่ยเขามาด้วย
รอกันนี่เนาเลย
อุ้ยเท่ากำปั้นเลยเนี่ย อุ้ยอันนี้
ป้าเฉพาะดอกเนา
นี่ดอกเน่าเลยนี่ เน่าแบบตุ่มเลยนี่
ครับ
ดอกนี้หนึ่งสอง
ไปเบิ่งพุ่น
อุ้ยอุ้ย นั่นน่ะ อันนี้เอาไปปิ้งเนาะ
ครับ ผู้เดียวเห็นไปพุ่นทางพุ่น เห็นแล้วเนาะพุ่นเนาะ
เห็นแล้ว อันนี้ก็เห็นแล้ว เน่าหมด เน่าหมดได้สองเนาะ
ครับ เอามาเบิ่งพิจารณาตัวนี้ดู โอ้ยแต่เสียดายเนาะ
เสียดายดิ โอ้ย อ้อมพ้นหน่อยอยู่แม่ แม่เราหมดที่เสียดายเลยสวงไปเสื้ออะไรบ่นี่พอดีได้สมเขาว่า
เชื่อได้อยู่ครับ นี่มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย อากลากอยู่
มาบัดที่นี่มาพี่
ดอกยังไง
มาอยากกันยุ่งไม่ค่อย
เอายุงหลายเด้อป้องกันไว้ก่อนเนาะ
บ่ได้เลย คุณไหนสวง
ว้าย
เลือกเอา
นี่เป็นมันหอมเนาะ หอมแท้วะ
เต็มโคนอยู่ มองกระตาเนี่ย
พี่เลยพี่เลยเปิดเลยพี่
อุ้ย
ตุ้มตูม
คุณน่ะ
แน่น
โอ้สุดยอดเลยเนาะ
ครับ เอา
เสียงข้าเจ้า
ตัดหญ้า
ตัดหญ้าเนาะ
ครับ เป็นตัดหญ้าหน้าเพิ่น
โอ้ยเบิ่งเนี่ยไอ้สวงเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยน่ะ
ตรงเนี้ย ครับเบิ่งเลยครับโอ้ย ท่านบ่ท่านครับผม
เน่าน้อยสวงเนาะ วันละพาเอาอยู่จ้าอันนี้ พี่ไอ้สวงมาพี่อ๋อหลุมละนี้ละนาดเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยหลายสุดแล้วเถ่าไปกินไปหลายสุด
อ่อนซ้อนครับ
ซ้อนเนาะ
ครับ
หยดเลยว่ะ คุณเอาดอกนั้นนะแม่ ไปจังสั่นสี่จะเห็นออกเลยเนาะคุณน้ำคุณน้ำ อุ้ยจีห้ามเหยียบเลยสวงมาเก็บเอาก้อนอยู่ขาเจ้านี่
บ่เห็นเด้อ บางครั้งก็บ่เห็นครับเพราะว่า
เนาะอยู่ใต้ใบตองเนาะ
ครับดันใบไม้ให้เบิ่งแน่ครับพี่น้อง เห็นนะบ่อยากเว้าเลย
โอ้ย
เสียดายครับ
พี่ค่ะ
เขาบ่กินก็อิ่มแล้วเต้ถือกินกันหอมครับ
หอม หอม ถ้าอย่างมาหอมเลยสองพี่
ใส่ละ
มันเป็นสองว้ายสองสีเนาะ
เพิ่นนะโอ้สอง ครับ
เป็นเสื้อเต็มขาวหลากพร้อมสิออกเนาะ
ครับ
นี่ค่ะพี่น้องนะ อ้อมโพ้นอยู่ไอ้สวงเอ้ย
เนาะ
สิได้ซ้ำนี่ละบ้างเนี่ยอ้อมโพ้นเลยเด้อค่ะพี่น้องที่มันนั่น ยังแต่ขาเนาะ มันพาเอาอยู่ดอกเนี่ย เนี่ยดอกเถาโอ้ย ดอกนี่คืออ่างเสียสวง
จังหวะ
ป๊าด อุ้ย นะ
เออนะ
ป๊าด นะ สีน้อยความออกน้อยสองเนาะ
ครับ ไปคุณ เอาเบิ่งบรรยากาศนำกัน นี่ เห็นบ่
บรรยากาศตอนเช้าค่ะ ป๊าดมัน เสื้อตัวเนี้ยเสื้อเห็ดตะไคร้ไง หักซ้ำ
หมู่นั่นเนาะ
ใส่
พูน
ปื้อ สะอ่อนความใหญ่
ความใหญ่ความใหญ่
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
แต่ก็สิได้จักดอกเจ้าว่านี่
ทั้งใหญ่ทั้งยาวอีกแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย พลังกันน้อยสองเนาะ
ครับ
โอ้มาบ่พอกว่ามันเห็ดละโงกค่ะพี่น้องแท้เห็ดตะไคร้เด้ แม่นเห็ดตะไคร้โอ้แม่นเห็ดละโงกเด้ อันนี้เป็นเสื้อต่อไปเด้อจ้ะคุณออก โอ้มันก็เต็มตาทั้งนั้น อันนี้ก็บ่เอาอ่ะ มาบ่ทัน มาบ่ทันบานก่อน เดี๋ยวละ โอ้เห็ดหน้าแหลกก็งามเด้ออีสองเนาะ หน้าแหลกก็สวยเด้อค่ะ นอนออกเลยอันนี้
เอาเว้ยพุ่นน่ะเอา
ว้าว โอ้ย ออกน้ำ <laughs> โอ้ยพี่น้องว่าน้ำพาเกิดมาเสียดายแท้ บ่เอาดอกเอาเป็นหมู่ มาที่นี่ก็สิออกบักคักได้เสื้อเพิ่นไหลเนาะไอ้สอง
แม่นแม่นแม่น
เอาซ้ำนี่ละเสียบนี่กรอบๆ บ่น้อยเด้อจ้ะ ตาเหลียกเหมือนเดิม นี่ เดินนำทางได้นี่ ย่างนำทางเด้อค่ะนี่ป๊าด โชว์ ป๊าด เขียวคักแท้ อู้ ขาบอกไงโอ้ขึ้นลาสำเนาะ
เสียดาย
เป็นเห็ดอย่างนี้สม คือออกน้ำสี เอาจังไหนอู้แข็ง
มีดปาดเอา
ไหม่ไหม
ปาดเลยครับ นี่
โอ้ย ลายไข่เหลืองจ้าพี่น้อง ละโงกเหลืองหนึ่งดอก
มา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 บาด
พอเป็นหมูแล้วเนาะ
ครับผม ดูนะ
หือละโงก <laughs> เฮ้ย ย่างมาอันเก็บเห็ดอันเอียงของหัน
ตะไคร้เห็ดเอิญละโงกเหลือง
บ่ ละโงกเหลืองเมื่อกี้นี่
ครับ
หมูห่อนี่เอาไปส่งมันอมน้ำเนาะพี่น้อง
ปล่อยไปเลยครับ
มันนะคะเอาไปว่าได้ดอกนี่
แมน
อมน้ำคัก ค่ะพี่น้อง โอ้ย
ดูนะ
เอาไป โอ้ยมันอมน้ำ เสียดายเดี๋ยวคุณดอกเนาะ บ่เอาอันนี้น้อยทั้งเนาะ บ่เอาถุงเท้า เฮ้ย งามแท้ โอ้ยเสียดาย แต่บ่มีไผ มาทันเขาเลย เฮ้ย สวยไหมจ๊ะ นี่เป็นหนึ่ง แซ่บ นี่สองเนาะ
ครับ
บานเมื่อคืนนี่แหละนี่ เนี่ยบานไม่ไหม้อยู่จ้ะสมๆอยู่นะ หน้าเขียวปื้อปื้อ นะ พอดานบักใหญ่พี่น้อง คันบ่เน่านี่เป็นโลเลยหมองนี่อีสวง
แมน
บางแน่หมองเบิ่งหมองเพิ่นเน่าเนี่ยจ้ะ เน่ากองกันแบบนี้เลยว่านะคะจะเอาแต่จีเนาะ
ครับ
เขาจะทำไม่ใส่เนาะพี่เนาะ
ดอกนี้ได้บ่ครับ
ใส่
นี่เด้ดอกนี้ได้บ่ นี่ไหม
เป็นเสื้อจ้ะ
เอาเสื้อเนาะ
เอาพี่สอนเอาความมาทำไมไหมงามงาม สองพันแถว
โอ้ยขออนุญาตข้ามไปเด้อนะ
เนี่ยใจ หืม
โอ้
เนี่ย
ออกคักแท้นี่โค้งเลยครับ
เน่า เพิ่นว่าเน่าเดี๋ยวโหเลยเนาะสอง
เลือกเอาเลยเจ้า
อุ้ยบานกับบานไม่ไหม้นี่สอง
ครับ
นะ จนล่มนะฝนตกใส่เพิ่นนะพี่น้อง หืม โอ้โห
2 จีแนวนี้นี่
ว้า วนี่ของกระบอกวงตัดหรือนี่
อย่าข้ามไปนี่2 จีนี่
นี่มันสูงด้วยติ
ครับ
นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นอมน้ำเนาะ
แม่น ใส่ในห้องบัน
ที่ดอกนึงอยู่ข้างกระต่าย มีคนใส่ตาคนนะ เฮ็ดละโงกกับมาเกิดน้ำกันเด้ชัว
ครับเอา ได้หลายไปเห็ดตะไคร้มือนี้ล้วนๆไปแล้วละโงกก็มี
จีไม่แต่จีได้ข้างล่าง
ครับ
งามก็อย่างไร นั่นนี่จีนึง
เอานี่ก่อน ละโงกเน่าเนาะข้างหน้า
แม่น
เสียดาย
งามค่ะเนาะ นี่ค่ะ ดอกนึงอยู่ในหูพี่ ดอกแก่เพิ่นนั่น ดอกเถาเพิ่นปกไว้อยู่ในหูพี่ แต่ว่าหมู่เพิ่น บาน บานอุ้ม นี่ละหมู่เพิ่นโอ้ยได้อยู่ได้ไอ้สวง กำลังบานเมื่อคืนนี่แหละนี่ นี่ ได้ ล่างออกขาวจั่วคือเก่านี่ หนึ่งก็ตำบักหุ่ง ห้อยเกลือผงชูรส อันแล้วก็อีหยังก็บีบบักนาว
บีบมะนาวใส่แล้วโอ้ยสุด
สองดอกมันก็พร้อมดอก
ป้อนตัวงามเนาะกูด่ะ โอ้ย จังสี่ในแม่
สุดยอดเลยสองเนาะ
<laughs> ครับผม
เนี่ย สองดอกได้สองอยู่น้ำกัน
เนี่ยเอาตัดเลยตัดเลย
เอาโหล่น ดอกน้อยดอกใหญ่นี่
นั่น
มันอยู่น้ำกันเนาะ
ตัดทีเดียวได้สองดอกเลยจ้ะโอ้
สามคุณได้ค่ะ
ยจีหน่อย
เมียน พี่บ้านนี่ก็เห็นอยู่ โอ้ดอกนั้นเน่าอีกสอง
ครับแวบๆบ่จะเห็น
มวนแล้วจังสิ หนึ่งอย่างเดียวจ้ะ บานใหม่ๆบ่พี่น้องบ่เอาดอกขานะ โอ้อ่อนบ่เอาอันนี้ถุงเท้า มา โอ้ยบ่ได้ดอก อันนี้แข็งบ่ ดอกอยู่ เจ้าได้อีหยังเต็มโอ้คุณน่ะเน่าหมด เจ้าได้อีหยังเต็มอยู่น่ะ เอาจีมันก่อน เอาคืออัน ได้หรือยังเนี่ย แบบนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ออกอยู่ต้นน้ำเกี้ยงเด้ สามดอกจ้าพี่น้องใหม่ๆเลย เห็ดกอแดงสวยๆน่ะสามดอกบักใหญ่บักใหญ่เลยจ้ะ เลยกำลังมาพอหน่อยสวง
ครับ
อันนี้ก็ ไม่ โอ้ย <laughs> งามคักบักใหญ่หนึ่ง อยู่ 2 จีค่ะพี่น้อง งามเลยพี่ดอกนี้ อุ้ยอันนี้เฒ่าแล้ว นี่บานไม่ไหมแข็งๆอยู่นี่ ละโงกน้อยละโงกเหลืองค่ะ เฮ็ดตะไคร้วะเนี่ยไอ้สวง เห็นว่าน่ะ
ปลา ขาวเหมือนดอกไม้เลย
จวด
ดูนะ
เอ้ยงามค่ะเนาะ
ไม่ได้โม้ <laughs> ไม่ได้โม้ครับคุณนะ
โอ้มางามเถอะสวงท้ายเป็นสิ่งเอานี่ก่อนเอานี่ก่อน โอ้ย งามค่ะเนาะ
คุณนะคุณนะ
เน่ากับพ้องกัน เน่าบักหลายเด้อค่ะ1 2 3 3ดอกค่ะที่เน่า อุ้ยเสร็จละ สวดกระตาหมูลู นี่ นั่น หมู่ใดก็มีแต่เน่าน้อยสองเนาะ
แม่น
มามืด มืดน้อยสองเนาะ
ครับ
ฟ้าฮ้องแหมค่ะพี่น้อง
ฟ้ามืดมาแล้วครับ
อุ้ยแข็งอยู่เด้
อุ้ยฟ้าฮ้องพี่น้องเอ้ย ฟ้าเอ้ยเฮาจังได๋ <laughs> ฟ้าเด้อให้ได้เห็ดเต็มตาก่อน
ลง ข้างโขดหินเนาะ
ครับ พุ่นน่ะ เอา
กระตากระขวด ได้บ่แข็งบ่ แข็งอยู่ได้ล่ะ ได้บ่ ปิ้งบ่โอ้เอาไว้ ไปจุ่มแต่จีงามๆโอ้ผลจีนึงอยู่ข้างในพุ่นน่ะ
โอ้ยว่าแม่นเห็ดละโงกครับทีนี้ได้เป็นเห็ดดานตัวนี้
ความงาม รู้สึกออกจังซี่ตัว ผลงานนะจ้าพี่น้อง <laughs> จีเฮ็ดตะไคร้อยู่ข้างล่างนะจ้าแล้วก็หลังๆเขาก็มาเก็บทั้งบานทั้งเห็ดแดงเนาะ
ครับ
โปะหนาจ้าพี่น้องจีงามๆอยู่ข้างล่างค่ะ
เห็ดละโงกได้บ่
เห็ดละโงกก็ได้จ้าพี่น้อง
ครับ
นี่มันอยู่ค่ะเนาะอีสองเนาะ
ครับ
มันโดนจังมาค่ะดอยนี่ กะฝากเป็นกำลังใจมานะคะกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมเข้ามาเบิ่งมาแย้งกันจ้าพี่น้องคลิปหน้ามาพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ